รู้สึกว่านะคะ
เขาถามว่าคุณถอนสัญชาติอังกฤษแล้วหรือยังผมไม่ได้เป็นคนไปแจ้งเกิด
<laughs> คุณก็ยังไม่รู้ตัวคุณเลยค่ะ
ว่าคุณจะสัญชาติอะไร สองสัญชาติไม่เท่าไหร่นะคะดันมีสัญชาติที่สามขึ้นมาอีกค่ะ
ค่ะ สัญชาติอะไรคะ
นี่พี่ป้อมขาแต่โบราณเขาบอกนะคะพี่ป้อมอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนแพ้
<laughs> นี่มันแพ้จนมันเสียสติไปแล้วค่ะ
เขามีแต่แพ้แพ้นะคะอู้น่าสงสารมากเลย
นี่คุณน้องขาเอาภาพที่มันใส่หัวถุงยางเอาไว้อะค่ะคุณมาหน่อยสิคะ
เอาเหรอคะ มีใส่หัวถุงยางด้วยเหรอคะ
นี่ภาพที่คุณพี่เตรียมเอาไว้อะพี่ป้อม
ตายแล้วค่ะน้องมาร์คขาแพ้นี่ทำได้ทุกรูปแบบเลยนะเพื่อแบบว่าเพื่ออยากจะชนะนะคะแต่ว่า
นี่พี่ป้อมขาถุงยางอนามัยอะเขาไว้ใส่หัวอย่างอื่นค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นี่แต่ว่าดูคุณมาร์คสิคะหน้าตาเหมือนเหมือนนะพี่ป้อมเนาะ
อ๋อ หน้าเหมือนถุงยางเหรอคะ <laughs> ตายแล้วใส่ตอนไหนคะคุณน้องมดแดงค่ะ
พี่ป้อมขาไอคนทำนี่ก็ช่างชิดเนาะ
ค่ะช่างคิดค่ะนะคะเป็นหมวกแบบว่า แสดงว่าอยู่บนหัวของคุณมากนะมีแต่อย่างว่าเลยนะเนี่ย
มีแต่เรื่องอย่างนี้ไงพี่ป้อม
ใช่ก็เรื่องอย่างนี้นะคะถึงได้พากันขุดคุยไอ้โฟซีซั่นอะไรเงี้ยพรรคเขาคงมีแต่เรื่องอย่างนี้นะคะ
ก็ไม่มี ใช่พี่ป้อม
แหมมันก็เป็นมาตั้งแต่หัวหน้าพรรคเก่ามาแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
นะคะ
คือแบบไม่น้องมดแดงก็ไม่เข้าใจนะพี่ป้อมนะเป็นถึงหัวหน้าพรรคแต่ว่าไป
อื ม อืม อืม แล้วก็บอกว่ามีจริยธรรมมีศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นะทำ ก็บอกว่าหัวอย่างเงี้ยมันคิดแต่เรื่องแบบนี้ไงพี่ป้อมขาก็
ลูกพรรคถึงได้ดูคลิปโปในสภาใช่ไหมคะ
นี่พี่ป้อมขาแล้วน้องมดแดงก็มีภาพอีกแต่ภาพเพราะว่าในสมองมันมีอยู่แต่เรื่องแบบนี้มันก็เลยไม่มีหัวคิดเรื่องพี่ป้อมขาพี่ป้อมในฐานะที่เอาภาพลงมาได้แล้วค่ะเห็นหน้ามาแล้วหมั่นไส้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ไม่ค่ะพี่เห็นหน้ามันมีความสุขค่ะโดยเฉพาะครอบคลุมด้วยถุงยางอนามัย
พี่ป้อม
ค่ะ
ในฐานะที่พี่ป้อมเป็นเรียกว่าหมอลำเนี่ยนะ
ค่ะ ฮะ
เป็นหมอลำ
ฮะ
พี่ป้อมเวลาพี่ป้อมเห็นตัวหนังสือพี่ป้อมเคยกราบไหว้หนังสือไหม
อู้ตายฉันไม่ได้เป็นหมอลำฉันเป็นเด็กนักเรียนฉันต้องกราบไหว้ค่ะ
คือน้องมดแดงเวลาจะสอบเลยนะพี่ป้อมนะคือเวลาเราจะอ่านหนังสือเราจะสอบ
ค่ะ ด้วยความเคารพเพราะว่าอักษรไทยเนี่ยประดิษฐ์มาโดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ
คุณรามคำแหง ใช่ไหมครับคือเวลาเราก็คือเวลาน้องมดแดง จะสอบหนังสือจะอ่านหนังสือน้องมดแดงก็จะต้องไหว้หนังสือเพื่อให้เรามีสมาธิในการอ่านให้เราจิตใจเรามุ่งมั่นไปอยู่ที่ตัวหนังสือ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ก็คือเราต้องเคารพนะคะเราเคารพอะค่ะ
เราเคารพค่ะ คุณแต่ว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะพี่ป้อมดูความเลวทรามต่ำช้าของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะขอภาพถัดไปขึ้นมาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะดูความนะคะดูคนพาลสันดานต่ำสันดานชั่วหัวสมองไม่มีเรื่องไหนคิด
ใช่ คือ ถ้าคนเราคิดเรื่องดีๆนะคะมันจะไม่มีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาคุณน้องขาวรูปพี่มันเหยียบตัวหนังสืออะค่ะอยู่ในไฟล์มดแดงของคุณพี่อะค่ะมันจะมีรูปเหยียบหนังสืออยู่
นะคะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ มันจะมีแบบมันเหยียบนโยบายของนายกทักษิณค่ะ
ใช่ไหมคะคือพี่ป้อมขาเนี่ย
นะคะด้วยความแบบว่ามันภูมิใจในตัวของมันมากนะคะ
คือคนที่เขามีความคิดเนี่ยนะพี่ป้อมนะ
มันจะมีความคิดอะไรล่ะคะ
เขาก็จะไม่ทำแบบนี้คนที่มันคิดดี
อ่า
ทำด
ค่ะ
ี
ค่ะดูสิคะ
เนี่ย
ข้าม30 บาทรักษาทุกโรคของฉันนะคะไอ้มาร์กนะคะ
อ่ะพี่
บอกตามตรงเลยว่า30 บาทดีๆที่สุดในโลก
ใช่
ต่างประเทศก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีฉันดูแล้วสหรัฐอเมริกาเขาต้องเสียค่ารักษา
เพิ่ง เขาเพิ่งมาเรียนพระประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยเพิ่งที่จะเริ่มมาทำโครงการแบบนี้เกิดขึ้น
ถามจริงๆเถอะพรรคประชาธิปัตย์ของคุณน่ะเคยทำอะไรให้ต่างชาติได้มาเรียนแบบได้ไหมยกเว้นช่างไข่เป็นกิโล
แม้แต่ประเทศฝรั่งเศสนะพี่ป้อมนะที่ส่วนมากเขาเนี่ยคือเขาบังคับให้ทำประกันสังคมก็จะได้รับประกันสุขภาพไปโดยอัตโนมัติ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะบังคับคือเราต้องเสียตังค์
เราต้องเสียตังค์
แต่30 บาทไม่ได้เสีย
ไม่ได้เสีย
ไม่ได้บังคับ
รัฐบาล
ใช่
จัดสรรงบประมาณไปทำให้บริหารจัดสรรงบประมาณที่มีอยู่
ใช่ค่ะ สุดยอด สุดยอดใน
และในอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย
เดินข้ามค่ะเดินข้าม
เดินเหยียบตัวหนังสือ
เดินเหยียบนะคะเดินเหยียบตัวหนังสือคือตัวหนังสือก็ช้ำพออยู่แล้วนะคะ
ใช่
ยังเดินเหยียบย่ำนโยบายของพระท่านของพ่อเราอะค่ะ
ใช่ค่ะ
พ่อทักษิณของเราค่ะ
ก็เพราะคนต่ำๆมันก็คิดได้แต่การแสดงกิริยาต่ำๆเลวทรามต่ำช้าแบบนี้นี่แหละ
อ๋อ ใช่ ค่ะ นี่นะคะถ้าไม่ต่ำนะคะจะหนีทหารได้ยังไงล่ะคะ
<laughs> นี่
ในประเทศไทยนี้มีใครหนีทหารบ้างคะเทหนีทหารต้องโดนจับขังคุกนะ
พี่ป้อมขา
20 ปีนะคะอายุความอ่ะ
คือพี่ป้อมขาคืออย่าง
ค่ะ
น้องมดแดงที่เห็นเลยเนี่ยสมมุติว่าไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารใช่ไหมพี่ป้อม
ค่ะ
ก็จะต้องพอปีถัดไปเนี่ยไปยื่นเรื่อง
มันก็ต้องเกณฑ์อยู่ดีอะค่ะคุณน้องมดแดงค่ะ
ก็ ศาลเขาก็จะสั่งปรับ500 บาทโทษจำคุก1
ใช่ ค่ะ
เดือนอาจรอลงอาญา
ค่ะ ค่ะ แต่ก็ต้องไปเป็นทหารเลย
ต้องไป คือต้องไปเป็นทหารเลยแต่ในอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ ค่ะ
อ้างว่า
ค่ะ
อะไรนะพี่ป้อมอยู่ในระหว่างไปสมัคร
อ่า
เป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อย
อ้าวไม่เกณฑ์ทหารแล้วไปสมัครเป็นอาจารย์อยู่โรงเรียนนายร้อย
คนที่ ไม่ได้ คน
ไม่ได้เลยขนาดเขาสมัครยามอ่ะ
ยังไม่ได้เลย
เขาบอกต้องผ่านการเกณฑ์ทหารมาก่อน
คือพี่ป้อมคืออย่างนี้นะสมมติเขาแบ่งออกเป็น2ช่วงอายุคือตั้งแต่18ถึง20ปีเนี่ยถ้าจะไปสมัครเป็นทหารเนี่ยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีใบสด9เพื่อสด9ที่ไปขึ้นทะเบียนทหารกอง
อืมค่ะ
ทหารเอาไว้และพอ21ปีถึงขึ้นไปเนี่ยต้องมีใบสด8สด9หรือสด
ค่ะ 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 ค่ะ
43อย่าง3อันนี้เท่านั้น
ค่ะ
คนที่อายุ21ปีหรือคนที่จะต้องมีภาระไปเกณฑ์ทหารห้ามสมัครเขารับราชการไม่ว่าจะเป็นทหารหรือพลเรือน
เทวสมัครไปกินเงินเดือนนะคะหน้าด้านค่ะ
และพี่ป้อมขาทำงานนะคะปีหนึ่งทำงาน365วันค่ะทำงาน
ค่ะ ค่ะ ลา 200 วันเหรอคะ
ลา 200วันไปทำงานจริงๆ35วันค่ะ
ตายตายแล้วถ้าเกิดว่านะคะมีคนไทยแบบนี้นะคะสัก20 คนนะคะประเทศไทยนะคะ
ล่มจมสิคะ
ค่ะนะคะกินแรงนะคะ
นี่ก็คือโกงชาติโกงแผ่นดินแล้วไม่ทำงานแล้วยังจะมารับเงินเดือนเบี้ยหวัดอีก
น่าด้านสุดๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ